กินงาดำถ้าคั่วจะดีค่ะ แต่อย่าให้มันไหม้เนาะคั่วแบบคล้ายๆทำความสะอาดหรือฆ่าเชื้อโรคนิดนึงนะคะ ก็โอเคคั่วแบบพอดีพอดี แล้วก็ตักกินสัก สองถึงสามช้อนชาก็ได้นะคะ กินไปเรื่อยๆกินทุกวันอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าถ้ากินกินเยอะเกินไปก็ไม่ดียุ้ยกลัวว่าน้ำมันจากน้ำมันงามันจะจะเยอะ แต่ว่าถ้าเรากินกับอาหารทั่วไปเนี่ยไม่มีปัญหานะคะ คือบางคนเนี่ย ชอบไปซื้อสารสกัดงาดำอ่ะแรกๆอ่ะมันจะกินดี เพราะว่ามันจะคล้ายๆน้ำมันเนาะมันจะไปหล่อลื่นข้อเข่าหรือว่าเพิ่มน้ำมันในในหลอดหรือว่าข้อต่อของของกระดูกอย่างเงี้ยค่ะ มันโอเค แต่ถ้าเรากินเกินขนาดไม่รู้ limit นะคะว่ามันควรจะหยุดกินตอนไหน ถ้าปกติอาหารเสริมทั่วไปอ่ะเขาจะกินแค่ประมาณสามเดือนแล้วก็หยุดนะคะ แต่พอเราไม่รู้บางคนเนี่ยก็กินไปเรื่อยๆ กิน ห้าหก เดือนเป็นปีอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่ากินอะไรที่ซ้ำๆเดิมๆมันจะเกิดการสะสมหรือว่ามันเยอะเกินพอดีร่างกาย พอสะสมเยอะเข้าเยอะเข้าอะค่ะ มันจะกลายเป็นโอเวอร์โดสนะคะ มันโหลดมันเยอะเกิน มันเข้าไปในตัวเยอะเกินแล้วมันขับออกไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะเนาะยุ้ยก็เลยเลยบอกให้ลูกค้าทั่วไปถ้าจะกินงาดำเนี่ยใช้งาธรรมชาติคั่วดีกว่าดีกว่าการสกัด แต่ถ้าพี่อยากจะกินสกัดเนี่ยก็ขอสักเดือนนึงสองเดือนก็หยุดดีกว่า อย่าไปกินแบบนานเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าร่างกายมันจะเสียสมดุลเนาะไม่ว่าอะไรก็ตาม แต่ว่ากินคู่กับภู่หลานได้ถ้ากินเป็นอาหารนะคะ ภู่หลานเนี่ยมันสามารถกินได้ตลอด เพราะว่าของเราไม่ใช่กินเข้าเข้าไปในตัวเพื่อเสริมนะคะ มันจะไม่ตกค้างของเราอ่ะใช้วิธีการถ่ายออกถ่ายพิษออกนะคะ มันคนละแบบกันนะคะ มันก็กินได้เรื่อยๆ ถ้าวันไหนพี่หายแล้วขับของเสียในตัวออกทั้งหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะกินเวลาไหนหรืออยากจะหยุดเวลาไหนก็ได้ แต่อย่างยุ้ยเนี่ยเรากินมา หกเจ็ด ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ขายภู่หลานมา ถามว่าสุขภาพเราโอเคไหม เราไม่ได้เป็นอะไรแล้วไม่ได้ป่วย เราก็ยังกินอยู่นะคะ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งกินเหมือนประทังไป เพราะทุกวันเรากินของอะไรไม่รู้เข้าไปเยอะอย่างเงี้ยค่ะ มันเกิดสะสม กินเข้าไปเพื่อปรับธาตุนะคะ ล้างพิษล้างของเสียปรับสมดุลร่างกาย ให้คงอยู่คงสภาพปกติ เพิ่มภูมิคุ้มกันของตัวเองให้แข็งแรงอย่างนี้เนาะ